สวัสดีครับ ทีมฟอร์ดภาคตะวันออกครับผม
จากสมาคมสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทย
โดยฟอร์ดประเทศไทย
ครับ
วันนี้เราจะไปกัน
เราจะไปเที่ยวภาคตะวันออกกัน
เราจะไปดู
พริกไทย
โอเค
ไปดูแปรรูปเกษตรป๊อปคอร์นเกรดอเมริกา
ไปดูทุเรียน
ไปดูทุเรียน ไปกินทุเรียนแล้วเราก็จะไปดูกัญชงกับกัญชา
ไปกันเลย
มันหลงป่าอยู่ มันฤดูอะไร
ปกติเราจะ set auto set auto ว่าถ้าอุณหภูมิเท่านี้ ความชื้นเท่านี้ เราก็จะให้น้ำแต่ว่าถ้าฝนตกมา ปริมาณน้ำพอเราก็ไปแก้โปรแกรมว่าไม่ต้องให้น้ำนะ อะไรประมาณเนี้ยครับ บอกพยายามกำหนดสวนพยายามกำหนดค่าทุกอย่างในสวน
ให้อัปเดตอยู่ตลอด
อัปเดตอยู่ตลอดแล้วก็เราก็จะตาม แล้วสิ่งที่มันบอกได้อีกอย่างหนึ่งก็คืออุณหภูมิความชื้นเป็นแบบไหนและเทรนด์มันเป็นแบบไหนในแต่ละปีในแต่ละปี เพื่อที่จะเอามาดูว่าแบบเนี้ยดอกเข้ามาหรือดอกไม่มา ดอกมาดีแค่ไหนแล้วมันจะบอกได้ในทุกปีเพราะแต่ละปี4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอากาศไม่เหมือนกันเลย
ไม่ซ้ำตัวอย่างกันเลย
การทำสวนยากมาก
อย่าง
โดยเฉพาะปีนี้
หนักอีก
หนักที่สุด เพราะว่าใบอ่อน ใบอ่อนมาตอนช่วงก็ลูกผมเป็นกระป๋องนมแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ มันก็ต้องมาทำให้ใบแก่อีก ก็ต้องมาโหปีนี้แล้วช่วงที่ติดดอกที่เป็นหางแย้เนี่ย แล้วฝนมาหนักร่วงเยอะ เราก็ต้องใช้แคลเซียมช่วยเพื่อให้ขั้วเขาแคลเซียมโบรอนช่วยให้ขั้วเขาเหนียวหลุดน้อยที่สุดประมาณนี้ครับ
แก้กันทุก
คือพอเรามาทำสวนอ่ะ มันให้เราเห็นเลยว่าศาสตร์ทุกศาสตร์ในวิทยาศาสตร์ในโลกใบเนี้ยมันมารวมอยู่ในสวนเลยไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมเลยเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของปั๊มน้ำเรื่องของสรีระพืช ชีววิทยาธาตุอาหารต่างๆ คือตรงกับที่ผมเรียนมาผมเรียนเคมีมา มันก็จะเอามาใช้กันได้พอดีประมาณนี้ครับบวกกับภูมิหลังที่เป็นวิศวกรที่ไปทำงานมาหลายที่ ก็เหมือนกับไปฝึกงานมาหลายบริษัท แล้วก็เอามาทำจริง พอเอามาทำจริงก็เห็นอีกว่ามันยากมาก ยากกว่าทำงานวิศวกรเยอะ วิศวกรเป็นเงินเดือนหลายหลายแสนอะแต่ว่าพอมาทำสวนอะเราไม่มีเงินเดือน แต่ภาระที่เรารับผิดชอบอะเยอะมาก เราก็ต้องอยู่บริหารจัดการโดยใช้วิทยาศาสตร์เนี่ยเอา
ทุเรียนเม็ดแรกของปีนี้ ทุเรียนเม็ดแรกของปีนี้คือพวงมณีสุกธรรมชาตินี่นี่นี่ดูคนกิน คนกิน คนกิน หวาน
แข่งทุกงานเกษตร